แล้วก็จะเกิดความงดงามอันนี้คือภาพของ อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัท ผู้ที่ได้ ศึกษา ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่ดีนะ ก็จะ น่าชื่นใจนะเกิดบุญนะเห็นแล้วก็เป็นบุญตานะ โยมแม่โยมพ่อแต่ละคนแต่ละท่านมาหลายที่นะทั้งใกล้ทั้งไกลนะ โอ้ อนุโมทนาไม่ ยุง เดี๋ยวจะไปใหม่นะ ไปปีหน้ามุตไปก็จะอะไรอีก อนุโมทนาคุณโยม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการทำบุญวัดป่าคำกลาง เป็นการผสมผสานกัน จาก เพราะว่าปีนี้ตรงกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลายวัดนะ แต่ว่าญาติโยมก็ยังให้ความสำคัญ กับวัดป่าคำกลางอยู่ โดยเฉพาะในเฟซนะคุณโยมก็กดกดกรุณากดไลค์กดแชร์ เป็นการสนับสนุนนะ ก็
โอ้ครับเดี๋ยวผม
จะเป็นงานที่ใหญ่
ท่านชายอดีตเป็นประธานเลยเป็น
ที่
อ๋อครับ นะ
ที่สุดของที่สุดในการ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณพงพลเย่คุณปณิตาเย่ ผู้บริหารบริษัทในกลุ่ม วาย เอ็ม จี Holding พร้อมทีมงานจังหวัดสมุทรสาคร และคณะของผอ.กมลโสภัส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่จังหวัดขอนแก่น คุณชื่นดวงจิตโสภัสพร้อมทีมงาน ตลอดถึงชาวบ้านคำกลาง และญาติธรรมทุกๆท่าน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ จะได้เฉพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำซึ่งกฐินทานกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์คำมีสิริปุญโญเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
สาธุ
สองที่ความบริสุทธิ์มันถึงจะใหญ่ได้มันถึงจะประเสริฐได้ อันนี้เป็นคำพูดของพระพุทธองค์ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ถ้าพูดเรื่องศรัทธา ถามว่าศรัทธานั้นใหญ่กันไหม ญาติโยมมานั่งอยู่ตรงนี้นั้น มีศรัทธาใหญ่กันทุกคน ศรัทธาใหญ่กันทุกทุกคนไม่ว่าญาติโยมมาจากไกลมาจากใกล้ ชาวบ้าน ทุกคนแล้วมีศรัทธาใหญ่ใจใหญ่กันทุกทุกคน ส่วนเรื่องปัจจัยข้าวของเงินทองนั้นอาจจะมากน้อยต่างกันตามฐานะ อันนั้นก็เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องให้เข้าใจกันว่าแม้แต่ครั้งพุทธองค์ครั้งพุทธกาล
ทอดกฐิน ทอดกฐิน
ท่านก็จะพูดเรื่องกฐินเหมือนกันกฐินนั้นในคราวนั้นมี
ครับหลายทางเลยครับ
มหาเศรษฐีอนาถบิณฑิกเศรษฐีทอดกฐิน
เขาเขาเคยตายเลย
ในคืนนั้นมียาจกขอทาน ได้ไปนั่งฟังธรรมพระพุทธองค์กำลังแสดงธรรมอยู่ในคืนนั้น ก็ได้ก็เลยได้มีศรัทธาเลื่อมใส อยู่ในใจนั้นเมื่อบางทีมันก็อยากให้ แต่ทำอย่างไรเราจะให้ เรานั้นอยู่ด้วยกันสองคนผัวเมีย มีผ้านุ่งคนละผืนแต่มีผ้าห่มผืนเดียวกัน ถ้าหากว่าโยม ผู้ชาย จะไปนอกบ้าน จะไปฟังธรรมก็ต้องสละคนหนึ่งคนหนึ่งต้องอยู่บ้าน เพราะว่ามีผ้าห่มผืนเดียวกันส่วนผ้านุ่งนั้นมีคนละผืนอยู่ ถ้าโยมผู้ชายจะไปก็ต้องสละให้ผู้ชายนุ่งไปห่มไป ส่วนโยมผู้หญิงนั้นก็ต้องนอนอยู่บ้านอย่างนี้เป็นต้น ในคราวครั้งนั้น ขอทานหรือว่าจันทานยาจก ก็ได้มาฟังพระพุทธองค์มาฟังธรรมของพระพุทธองค์ในคืนนั้น ในคราวนั้น ในช่วงกลาง กลางคืนที่ได้นั่งฟังธรรมอยู่นั้น ยาจกขอทานก็มีศรัทธามาก อยากจะถวายผ้ากฐินแต่ไม่มีปัญญาที่จะนำทรัพย์เหล่านั้นไปซื้อผ้ามาถวายกฐิน ก็ได้แต่ฟังธรรมไปฟังธรรมไปบางคราวมันก็มีใจนึกขึ้นว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอาผ้าห่มของเรานี้ ไปซัก แล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็นำมาทอดถวายกฐินร่วมกับ อนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วแม่บ้านเราล่ะเมียเราล่ะเขาจะบ่นจะว่าจะด่าเรายังไงอันนั้นเราก็ยังไม่รู้เออก็ยังไม่รู้ ก็เลยไม่กล้าถวายพอฟังไปฟังไปบางทีมันก็นึกอยากถวายบางทีมันก็นึกว่ากลัวเมียจะว่าเมียจะด่าจะบ่นอะไรสารพัด จนฟังธรรมไปจนถึงรุ่งเช้าก่อนจะสว่าง ก็เลยได้ตัดสินใจอ้าวเป็นอะไรก็เป็นเราจะถวายผ้าทำบุญร่วมกับท่าน อนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็เลยปลงทุกอย่างวางทุกอย่างเสียสละออกจากชีวิตจิตใจจริงๆอ้าวไม่เป็นไรเรามีผ้าห่มผืนเดียวกันมีผ้านุ่งคนละผืน ก็ตามเราจะสละผ้าผืนนี้แหละเพื่อที่จะทำบุญร่วมกับ อนาถบิณฑิกเศรษฐีก็เลยได้ นำผ้านั้นไปซักซักตากแดดแล้วแห้งแห้งแล้วก็นำมา มอบ อืมที่จริงแล้วก็ไม่ได้มอบผ้าหรอกที่จริงแล้วนะตามประวัติ อ่าที่จริงแล้วก็นำผ้านั้นไปขายไปขายแล้วก็ได้ซื้อเข็มกับด้ายมาร่วมกับกองกฐินของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี อืมแล้วคราวต่อไป พระพุทธองค์ก็ได้แสดงธรรมอีกต่อไป อ่าแสดงธรรมในลักษณะว่า
ติ้งติ้งเลย สาธุนี่คุณพ่อสุวัสดิ์ อ๋ออันนี้ถวายพระอาจารย์ก่อน สาธุสาธุพ่อสุวัสดิ์ พ่อสุวัสดิ์นี่ ก็ทุ่มเทนะกับวัดป่า